ลูกลอยเนาะไผ่สามารถลูดได้เนาะคลิปนี้จะมาบอกวิธีลูดเนาะอ่ะบางคนกดลิงก์เข้าไปแล้วมันลูดบุไรเนาะแต่ว่าเรามีวิธีลูดลูกลอยอ่าสนใจมาเบิ้งกันเลยเนาะมาลูดแตง大ดฮะเนาะอ่ะ บอกวิธีโหลดโลกร้อยเนาะมีหลายคนถามมาว่าโหลดโลกร้อยบ่ได้อ่าวันนี้จะมาบอกวิธีโหลดแล้วเนาะอ่าก่อนอื่นใลทุกคนกดเข้าไปที่คูเกิลหลังจากนั้นพิมพ์ไปด้วยวา่าตามนี่เลยทุกคนเนาะอ่าพิมพ์ตตามตัวนี้ไปเลยเด้อเนาะคอยกับวิทยกสเปลวให้เนาะทุกคน,เ,นเพราะว่าไผ่หู้หลายแนละ้วมันเขาจะปิดกันอ่ะนะโอเคหิบมาเบิง้งหิบโหลดไว้เนาะจากทุกคนอ่าพิมพ์ไว้แล้วจากนั้นค้นหาเนาะ คนหาแล้วให้ทุกคนกดเข้าไปตัวนี้เนาะมันจะโมเมนเว็บเก่าเนาะแต่สามารถลิ้นเสื่อมต่อตัวเก่าได้เด้อโอเคให้ถ้ามันเป็นภาษาไทยที่เนาะมันจะงงเนาะให้เราเป็นปรับเป็นภาษาอังกฤษคือเก่าโอเคหลังจากนั้นให้ทุกคนเห็นบอลดาวโหลดตรงนี้นะโอเคถ้าบอเห็นบอลดาวโหลดนี่เนาะให้ทุกคนมาปรับ3มเห็นบอลสามขีดอยู่นี่นะปรับ3มขีดอยู่นี่เนาะหลังจากนั้นกดใส่ทีเว็บไซต์เนาะกคนเนาะอ่าตัวนี้เลยเด้อแฮมันจะเห็น มันจะเห็นเป็นหุ่นใหญ่อย่างนี้เลยเนาะจากนั้นเนาะให้ทุกคนกดคําวาดดาวโหลดอ่าจากนั้นเนาะให้ทุกคนดาวโหลดปุบแล้วเนาะให้ทุกคนกดอ่าเลือกว่าจะใส่อันไหนเนาะอ่าส่อน่อยจะเลือกตัวนี้เนาะตัวที่หนึ่งนี้เนาะมันเป็น a n d r o อ d เนาะทุกคนเนาะพายจะนิ่นตัวใดก็ได้มันจะมีคอมมีอย่างนี้เนาะมีเนาะซีพีอย่างเนาะ จากนั้นให้ดกดไปตัวนี้เลยเนาะหลังจากนั้นมันจะให้เขาก,ออก็อีเมลเนาทุกคนเนาะให้เขาก็อีเมลไปจากนั้นให้ทุกคนใส่เมลไปเลยเนาะเดี๋ยวค่อยจะปิดบังไว้เนาะ,อะโอเคค่อยใส่เมลค่อยไปเนาะหลังจากนั้นให้เรากดกดไปเลยโอเคถ่าดแบบหนึ่งกดสองบาทหรือบาทเดียวก็ได้ถ้าข้อความเด้งมาโอเคหลังจากนั้นให้เขา้าไปกดเข้าไปอีเมลเราทุกคนเนาะเข้าไปอีเมลเลย โอเคเนาะแล้วมันจะส่งมันจะส่งมาให้เฮาเนาะจะเป็นตัวนี้เนาะเฮียร้องมันจะส่งมาให้บอกเฮากดเข้าไปหลังจากนั้นมันจะมีบอลดาวโหลดให้เฮาเนาะโอเคบ่ให้เฮากดเข้าไปดาวโหลดเนาะไปเลือกว่าเฮาจะดาวโหลูดอยู่สายเนาะพอชินจะใส่ Google ก็ได้หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้เนาะโอเคจะเอา Google ซะถามันแป๊บนึงเนาะเน็ตซาเนาะนี่ค่อนข้างสาแฮง จากนั้นเจ้าจะโดดโลดบอรกระดาวโรดไปเนาะหลังจากนั้นให้ทุกคนกดติดตั้งล้วก็กดเข้าไปลุกรอยเออกดติดตั้งอัปเดตมันก็จะสามารถเล่นโลกรอยได้นั่นเองโอเคบอสอะถ้าภามาัมักกดไลค์ถือใจก,กดแชร์ทุกคนเนาะง่ายๆปุยาย,ยากุยยากนอะเห็อยากตามนี้เลยโอเคไว้เจอกันคะลิปหน้าจะฝากกดไลค์ให้เลยเบาย